พี่น้องสวัสดีจ้ากลับเข้าสู่รายการอีสานพาแซ่บจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บมึงนี่ ป่ากระเทียม กระเทียมเริ่มออกดอกอะเด้จ้าพี่น้อง นี่ นี่จ้า นี่ป่ากระเทียมพี่น้องมึงเนี่ย อ่อนๆเสียเอาอันไปคั่นผักอันส้มผักอีกรอบเด้อจ้ามึงเนี่ย บัดนี้ บัดนี้นั่งต้น พี่น้องจ้า ดอกกระเทียมลำต้นก็มีดอกแล้วจ้า นี่ดอกกระเทียม นี่จ้ามันเต็มเลย บัดนี้เขาก็สิเอา นี่พี่น้อง เบิ่งแน่จ้า พี่ล่ะ คือต้นผักบัวนี่พี่น้อง อันเสียไปคั่นส้มผัก นี่มันก็เริ่ม มันเริ่มออกดอกแล้วเด้จ้าพี่น้องนี่นี่ดอกกระเทียมนี่ ดอกกระเทียมเริ่มออกดอกแล้วจ้า เขาก็จะถอน พี่น้อง อ่อนซ้อนน้ำข่อยบ่ กระเทียม ข่อยจะตัดเอาเด้อจ้าเด้อ นี่ ข่อยบ่เอาอัน บ่ดึงเอาหัวมันดอกจ้า ตัดเอาข้างเทิง นี่พี่น้อง หลายคักหลายแน่อีพ่ออีแม่ เสียไปคั่นส้มผักไว้จ้ามันสิเบิดอันฤดูกระเทียมแหละจ้าพี่น้อง มึงเนี่ย พี่ มึงเนี่ยตัดเอากอเดียวได้จ้าพี่น้องเป็นกำอยู่ อุ้ย ปลากระเทียม นี่พี่น้องเดี๋ยวเราตัด เอาใส่ถัง เอ้ย ลูกไส้ ลูกไส้จอมจอมปวนเนาะจ้ะพี่เบิ่งแน่จ้ะพี่น้องพี่พี่เบิ่งแน่ อืมพี่ นี่กอกระเทียมเด้อจ้ะ นี่ ของกินบ่ต้องซื้อเนาะจ้ะ หาเอาในอัน จากธรรมชาติพี่น้องเอ้ย กับอัน อันนี้รายได้หลายเติบได้จ้ะพี่น้อง ประหยัด ผู้หนาวอุ้ยกินกระเทียมพี่น้อง พี่ กินกระเทียมด้วยจ้ะพี่ ข่อยสิเอาไปคั่นส้มไว้มันสิมันสิเบิดฤดูอะเนาะจ้ะเนาะ อืม ต้นอ่อนอ่อนเฮาก็จังไปคัดเอา เฮาไปคัด ไปคั่นส้มผักใส่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ข่อยเลิกงานมาข่อยก็เลยพอดีพ่อใหญ่เพิ่นก็เลิกไว ข่อยก็เลยฟ้าว อืม พี่จ้ะพี่น้องพี่ พี่มึงแน่จ้ะ อวบอวบ อืม อวบ มึงแน่บ่ทันได้ไปฮอดไสเด้พี่น้องแค่ กอสองกอเองพี่น้อง ว่าแม่นปลูกเอาไว้โลด นี่จ้ะ ฮอยเก่าข่อยมาตัดบาดนี้มันแตกออกมึงแน่พี่น้องพี่ พี่ มีแต่กอบักใหญ่หนึ่ง พี่อุ้ย อืม พี่ ป้าดข่อยก็ตัดเอาแต่กอใหญ่ พี่น้องจ๋ามันเป็น คือต้นกระเทียมบ้านเฮานี่แหละปลูกมันเป็นกอเป็นกอ หัวบักใหญ่นึง พี่พี่น้อง อืม สวยเลือกได้สวยเลือกได้มึงไงจ้ะ สิเต็มถังละพี่น้องเนี่ยพี่ นี่ค่ะ พี่แม่นปลากระเทียมเบิดเลย photo ในปี อยู่อ่ะ photo photo ปลากระเทียมเบิดได้จ้ะพี่น้องนี่ นะ นี่ มึงแน่จ้ะ นี่ปลากระเทียม นี่พี่น้อง ฝนตกเลยจ้ะ ใครตัวฝนหยุดให้ข่อยข่อยเลิกงาน ฝนหยุด แหน่พี่น้องเอ้ย อืม คั่นส้มผักไว้พี่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่ เอากระจังไปล้าง ล้างทำความสะอาดเนาะจ้ะนี่ อุ้ยเต็มถังเลย เต็มถังแล้วจ้ะพี่น้องพี่ พี่บ่อึด น้องผู้ใดอัน กินกับป่นก็ได้จ้ะกินสดๆแต่ว่าข่อยเหม็นขิวเนาะจ้ะข่อยบ่กินสดๆถ้าคั่นน่ะโอเคพี่น้องจ๋า โอ้ยงามโพดโพบงโมกแดงพี่โอ้ย พี่ พี่ น้องเอ้ย โอ้กระเทียม ฝรั่งไทยกล่องสวยกล่องสวยบ่เนาะพี่ แม่จ้ะ พี่พี่น้อง แม่ งามคักงามแน่ ดอกมันก็ออกเลยเด้จ้ะ นี่มึงที่จ้ะ นี่ ดอกก็มีอยู่ในนี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ มันเริ่มออกดอก เนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่ ดอกอ่อนๆ เนี่ยเริ่มออกนี่เต็มเลยจ้ะนี่ ต้องคอยตัดเอาคอยจังไปเลือกดอกเอาต่างหาก พี่น้องเอ้ย นี่ เฮาตัดแล้วเฮาไปเลือก ดอกมันฝนไปนำ อื้อพี่น้อง อือ พี่พี่มึงแน่จ้าพี่น้ำมูนี่แม่นเบิดได้อนี่ นี่ นี่ ฝรั่งก็ตามใจค่ะพี่น้องเอ้ย พามา พี่แน่จ้าพี่อุ้ย ดอก เขาสิเอา มุมใดก็ได้สีเขียวๆนี่แม่นเบิดเด้อจ้า Darling can see can see I cut darling you zoom I cut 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 อืม you know show เอ่อ body เนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่พี่น้องหากกะมีเด้อจ้ะแต่ว่าตัวน้อย ข่อยกะย่านอยู่แต่ว่าเฮาเฮา บ่ไปเบียดเบียนเพิ่นเนาะจ้ะมึงแน่นี่ดอกกระเทียมจ้ะพี่น้องนี่ นี่ นี่ดอกกระเทียมพี่น้อง นี่ อืม พี่พี่น้อง เดี๋ยวให้สิตัดเอา เต็มถังแล้วจ้าพี่น้องปื๊ด นี่ดอกกระเทียม นี่จ้านี่ มึงแน่นี่ นี่ดอกมันเด้อนี่ นี่พี่น้องนี่ขาวๆนี่แม่นเบิดนี่ดอก มันเริ่มออกดอกแล้วจ้านี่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 พี่น้อง นี่พี่ นี่จ้าดอกกระเทียมนี่ นี่ นี่จ้าดอกกระเทียมมึงสินี่ นี่ นี่แม่นเบิดเด้อจ้านี่มึงที่ออก เป็นสะพังอยู่จ้านี่ดอกกระเทียม นี่ นี่แม่นเบิดแต่ว่าข่อยสิตัดเอา เอาเบิดข่อยสิเอาไปอัน อันนี้เนาะจ้า เอาใบมันไปคั้น ดอกมันเฮาก็จังไปแยก อืมพี่น้องพี่ เป็นกออยู่ อืม อืม นี่จ้าพี่น้อง อุ้ยพี่ดอก อืมได้เต็มถังเลยจ้า นี่ อีด มันขึ้นเป็นหนาเนาะจ้า บัดอีกหน่อยเดี๋ยวก็บ่ขึ้นแล้วจ้าเฮาก็สิอดกินก็ทาฤดูของมัน พี่พี่น้องพี่พี่ เก็บเอาดอกมันไป ขอกะสิพ่อละล่ะจ้ามันหลายแล้ว หลายแล้วจ้าเต็มถังแล้ว พี่ นี่จ้าพี่น้องพี่ อุ้ย ปาดอีพ่ออีแม่ พ่ออีแม่ นี่ เปล่าเอาไว้เลย นี่ มึงเนี่ยจ้าเขาก็จังไปเลือกเอา เอาถังเฮีย มึงพี่น้องเต็มล่ะแต่สิพ่อละละจ้า พ่อละละมึงเนี่ย คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าเด้อก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะจ้าที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวอีสานพาแซ่บในเด้อจ้าขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เนี่ยจ้าบ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย